และนี่คือสัญญาหางดงปริญญาหางดงที่เราสัญญาร่วมกัน ไม่ว่าจะเจอความหนามไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากมายขนาดไหนเราสัญญากันแล้วว่าจะไม่มีวันทิ้งกัน ขอบคุณครับเรามาเฉลิมฉลองชัยชนะของพวกเราไปด้วยกันวันนี้คือวันใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกความเชื่อมั่นที่พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่มีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลเราจะไม่มีวันลืม และจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนขอบคุณมากเลยครับ การเดินทางของเราเริ่มต้นตั้งแต่พฤษภา
ไม่ใช่สื่อออกแล้วครับผม
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ใครเรียกว่าพฤษภาทมิฬ จนกระทั่งมาถึงพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่พี่น้องชาวเสื้อแดงต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือที่เราเรียกว่าพฤษภาเลือด หน้าร้อน วันหนึ่งที่สันทรายสิบสี่พฤษภาคมพ่อแม่พี่น้องได้ออกมาใช้สิทธิ์ แล้วบอกว่าพอกันทีกับพฤษภาทมิฬพอกันทีกับพฤษภาเลือดขอให้เป็นพฤษภาแห่งความหวังสักทีหนึ่ง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ